สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง NatyimKhrach Channel นะครับผมนี่ข้างหลังนี้ก็เป็นสตูดิโอใหม่ของผมนะฮะที่ห่างหายไปนานก็คือเราเก็บเงินซื้อบ้านอยู่นะครับอยู่ในช่วงเวลาหาเงินซื้อบ้านก็ได้บ้านมาแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เราจะทำคลิปพาทัวร์เที่ยวบ้านแล้วกันอันนี้คืออ่าเป็นห้องที่แบบยังไม่ได้ renovate อะไรเลยนะทุกคนเอามาทำเป็นสตูก่อนตอนนี้คือเรายังไม่ renovate บ้านทั้งหลังเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าคลิปที่แล้วเราเพิ่งลงให้ทุกคนเนาะที่ไลฟ์สดไปทุกคนคงเห็นแล้วอะไรเงี้ยก็ไปย้อนดูได้นะครับถ้าอยากเห็นบ้านใหม่ราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราค่อยทำเป็นคอนเทนต์จริงจังให้ดูอีกทีเนาะ แต่วันนี้ครับผมวันนี้ตอนนี้ช่วงนี้มันออกบ้านไม่ได้ใช่ไหมเราก็เลยหาอะไรทำแล้วก็มีแฟนคลับนะครับใจดีเออส่งของมาให้แต่เป็นแฟนไม่ใช่แฟนคลับผมนะแฟนคลับกัฟ <laughs> ว่าเราเคยไปทำงานกับเขาอะไรเงี้ยเออตอนนี้ทุกคนคงสงสัยว่าแฟนคลับเขาส่งอะไรมาให้นี่เลยเดี๋ยวเราจะให้ดูเลยนะครับผม นี่ ตอนนี้กำลังฮอตฮิตมากเป็น ผักอบแห้งเป็นผักอบแห้งซึ่งช่วงนี้เราก็อ้วนมาก นี่ผักอบแห้งเราจะมากินดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวค่อยให้โอ๊ตมากินเดี๋ยวเราขอชิมก่อน นี่นะครับผม อืม กลิ่นหอมดี อ่า นี่อะไรเอ่ยเขาเรียกอะไรนะ อะไรพี่
มันฝรั่ง
มันฝรั่งเหรอ
อืม
แน่ใจว่ามันฝรั่ง นี่นี่ทุกคนนี่อันนี้อันนี้คืออะไรมันฝรั่งปะ
มันฝรั่ง
เฮ้ยอร่อย อันนี้อร่อยมาก อืมส่วนอันนี้ บีทรูทปะ มันเหมือนมันคล้ายๆกับแครอทสีดำอ่ะ ใช่ใช่บีทรูทบีทรูทนะครับบีทรูทอ่า อืมบีทรูทก็อร่อย กลิ่นมันแบบเหมือนขนมทอดอ่ะแล้วกลิ่นมันมีความ เขียวๆนิดๆอร่อยอร่อยได้เอ้ยได้อยู่ อันนี้อะไรวะ นี่คืออะไรวะ อืม นี่ออกเปรี้ยวๆหน่อยกระเจี๊ยบเขียวป่ะ ไม่ใช่ดิขนมอะไรนะอืมอันนี้อันนี้อร่อยอร่อยมาเลยนะที่เขาทำน้ำปั่นอ่ะกีวีใช่ป่ะอันนี้กีวีแต่มันไม่มีเขียนในนี้นะ แข็งแอบแข็ง แอบแข็งนึง ส่วนอันนี้ นี่กระเจี๊ยบเขียวใช่ไหม นี่กระเจี๊ยบเขียวนะครับ อืมเป็นกลิ่นพริกอะกลิ่นแบบกลิ่นพริก ต่อไปครับนี่เผือกนะครับเผือกเผือกไม่ต้องสืบเพราะว่า เผือกก็ปกติจะเผือกทอดแต่ว่ามันจะไม่มีรสชาติเท่ากับเผือกที่เรากินกัน ที่เราเขาขายกันอันนี้คืออะไรเอ่ย มันม่วงปะ มันไม่มีรสชาติ ไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ นี่มาถึงนี่นะครับผมมันม่วงผมชอบมากมันม่วงอันนี้ มันม่วงนะครับ อืม อืมมันม่วงใช้ได้ใช้ได้ มันม่วงใช้ได้ เห็ดแห้ง เห็ดนี่ไม่ได้เลยทุกคน กลิ่นมันแบบเห็ดอะ กลิ่นมันแบบ ขึ้นคอมาก อืม อืมก็กีวี แอบเปรี้ยว แล้วก็มีพลับด้วยเหรอ
ครับมันก็กินมาได้
อันนี้นะครับแครอทนี่แครอทแครอท นี่ เออแครอทหรือว่าพลับอันนี้น่าจะลูกพลับ อืมนี่ลูกพลับ แต่ลูกพลับอบแห้งไม่ค่อยอร่อย มันแบบรสชาติมันแปลกๆเออให้ฟังเสียงความกรอบของบีทรูทนะครับหนึ่ง สองสาม เนี่ยฮะกรอบได้ใจปะพี่ต๊อดลองมาลองมาชิม นี่ครับเรามีแขกรับเชิญด้วยพี่ต๊อดมา เรารับพี่ต๊อดนะครับ อืมเอามาพี่ชิม อันนี้อะไรอ่ะ
น่าจะเห็ดนะฮะ
อ่ะเราให้คุณกินเห็ดก่อน ไม่ได้
ไม่ไม่ใช่นะน่าจะเป็นมันปะ
หรอ อะไรก็ไม่รู้
มันฝรั่ง
อ๋อมันฝรั่งใช่
ใช่ นี่ครับมันเห็ดนะ
เรา ฮะ
อืม อันนี้ขนุนฮะอร่อยดีครับ
อ๋อนี่ขนุนใช่ไหม
ใช่ครับอืมใช่อันนี้ขนุน
นี่ใช่นี่ขนุนนะครับเพื่อนๆนี่ขนุนนะครับ อืมไม่เอาเหม็น
เนี่ยฮะอันนี้
เอาต่อไปเห็ดนะครับเห็ด
เห็ดนะครับ ก็อร่อยดีนะครับ
เดี๋ยว
สำหรับคนที่ชอบเห็ดหอมก็มีความหอมของเห็ดหอมอะฮะกลิ่นออกมาเลยครับ
อืม อืม
อร่อยดีครับ
ต่อไปเราเรียกโอ๊ตปะแกล้งโอ๊ตดีกว่า เราแกล้งโอ๊ตดีกว่าปะเดี๋ยวไปเราไปเรียกกัน อ่ะโอ๊ตปะพร้อมแล้วถ่ายคลิปหน่อย แล้วนิดเดียวสั้นๆไปเราแกล้งโอ๊ตดีกว่านิดเดียวสั้นๆไป มาต่อ อ่ะต่อไปจะเป็นคุณโอ๊ตบ้างครับมานั่ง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 ก่อน เราแกล้งโอ๊ตดีกว่าไปนี่คือมาจากไหนเอ่ย
มาจาก
มาจาก
มาจากดาวโลกครับ
เฮ้ย
ฮะ
ขนมนี่มาจากไหนโอ้ย
อ๋อ อ๋อมาจาก แฟนคลับมาจากแฟนคลับ
แฟนคลับใครของมึงไม่ใช่ของกลับ
ของกัฟ แฟนคลับของกัฟเขาส่งมาให้คนจีนคนจีน
อ๋อส่งมาให้ อ๋อคนจีนใจดีเนาะ
ใช่
อ่านี่อ่ะเราจะให้คุณโอ๊ตลองหนึ่งอันนะครับอ่ะเราให้คุณดมก่อนดมเป็นไงบ้าง <coughs> คุณโอ๊ตนี่ไม่ชอบกินผักนะครับ
ไม่ไม่ไม่กิน
เอ้ยอยู่หน้ากล้องกินได้
ไม่กินไม่กิน ไม่กิน
เราจะเอาอันที่ง่ายที่สุด
ไม่กิน
อันหนูนี่ไม่น่าจะรอดเอาบิดรูทบิดรูท
ไม่กิน
มันม่วงมันม่วงอ่ะไม่ลองลองลองเอาลิ้นแตะนิดนึงเร็ว
อืม
เร็วเร็วเราแกล้งโอ๊ตดีกว่าไปเดี๋ยว
นี่อะไรอ่ะ
มันม่วง
ใช่เหรอ
เออ ใช่อ่ะลอง เนี่ย อี อ่ะต่อไปต่อไป อันนี้ก็ได้เขียวๆมาสีเขียว
อืมไม่กินแล้ว
เฮ้ยลอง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 ชิมก่อนนิดนึงไม่ไม่ไม่ลองชิมนิดนึงก่อนเร็วๆนิดนึง
ไปแล้วไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาไปแล้ว
เร็วๆเร็วๆลองลองชิมชิ้นนึงเอาลิ้นแตะแตะลิ้นแตะแตะหนึ่งหนึ่งสองสามเออเร็วหลุดกล้องแล้ว
ไม่เอา
ไม่ไม่ลองเร็วแฟนเดี๋ยวแฟนคลับจะเสียใจนะแฟนคลับกัฟจะเสียอ่ะเร็วแฟนคลับเขาจะเสียใจ
อืม ไม่เอา อืมไม่ มันเหม็น ไปละ
โอเคทุกคนก็มีแค่นี้ครับผมเป็นผักทอดที่เราลองกันนะครับไม่รู้คลิปนี้จะสนุกหรือเปล่าก็ประมาณนี้ให้หายคิดถึงนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe บ๊ายบาย
แสดงว่าไม่ชอบกินผักนะ
ผมกินได้แต่ว่า มันแบบผักอืดผักมันเขียวๆอ่ะ แต่นี่คือยังไม่ผักเหมือนอันนั้นนะ
สรุปมันกินไม่ได้เหรอ